สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็เข้าสู่วันที่ 41 ของ The Sandbox แล้วนะครับ ก็โดยตัว quest วันนี้ชื่อว่า Dracula Castle นะครับ ก็โดยตัว map เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็จะเป็น 46/46 ครับ โดยตัว map จะค่อนข้างยากครับ ยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆ ลองดูแล้วก็กด stop แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ก็ด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปชมที่ตัวคลิปได้เลยครับ
กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot 0%สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง 150,000 บาท และพบกันที่ bitget.com
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อเข้าสู่ที่หน้าตัว map แล้วเราก็กดคลิกเริ่มเล่นได้เลยครับ ก็สำหรับคนที่บางทีอาจจะ bug ไม่ขึ้นว่า Capture 1หรืออะไรเงี้ยเราก็ลองรีไปเรื่อยๆนะครับหรือออกเกมเข้าใหม่ก็ได้นะครับ ก็แต่เราก็ทำตามตรงนี้ได้เลยครับ จริงๆของผมมา Capture 1มันค่อนข้าง bug แล้วก็ กดต้องมากด restart เล่นใหม่เรื่อยๆเนี่ยครับก็ใครมีอาวุธก็ใส่ไปเลยนะครับโอเค กดเข้ามาทางนี้นะครับเข้าประตูกดลงไปข้างล่างนะครับ เสร็จปุ๊บ เราไปที่ห้องแมงมุมด้านขวาบนนี้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมแมงมุมด้านขวาบนตรงเนี้ย ค่อยๆดูไปครับผมจะเล่นไม่ต้องรีบมาก ค่อยๆดูจะได้แบบไม่งงกันนะครับโอเคเรามากดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะโอเค เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปห้องข้างล่างตรงนี้ครับนี่ประตูตรงนี้ มันจะมีทางเดิน2ชั้นนะครับ ขึ้นไปเลย2ชั้น โอเคครับ ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับโอเค ฟันเข้าไป ก็มันจะขึ้นมาทางข้างบนตรงนี้นะครับโอเค กดสวิตช์2อันเลยก็ได้ครับ จริงๆกดอันเดียวก็ได้แต่ว่ากด2อันไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นประตูอีกอันหนึ่งที่เป็น เรียกแมงมุมครับเปิดประตูให้แมงมุมอะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้ไม่เป็นไรเรา เปิดไปเราแค่มาเก็บกุญแจอย่างเดียวก็พอครับ นี่ครับกุญแจจะอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปห้องสุดท้ายที่เป็นห้องกรงขังเราเนี่ยครับนี่แมงมุมเยอะๆเนี่ย โอเค ไม่ต้องตีก็ได้ครับ กดคุยแล้วก็ไปเลยฮะแล้วก็ฟันไอ้รังไข่นะครับรังไข่แมงมุมหรือเปล่า โอเคครับ ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นกลับมาตรงนี้นะครับ โอเค ไม่ต้องตีก็ได้ครับ เปิดประตูเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปต่อได้เลยครับ โอเค โอเคครับ โอเคเราจะมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ถ้าของเพื่อนมี chapter 1ด้วยก็จะโอเคครับ ก็ถ้ายังไม่ขึ้นมาก็ให้กด อะไรนะ restart เกมหรือกดออกเกมเข้าใหม่ได้เลยนะครับ กดคุยกับประตูตรงนี้ครับ แล้วก็ประตูรั้วนะครับ ต่อไปเราก็เข้าไปในประตูตรงนี้นะนี่ โอเค เสร็จปุ๊บด้านขวาก่อนเลยครับฟันซอมบี้ก่อน6ตัวนะครับ อันนี้ undead ครับ โอเค undead 2ตัว3แล้ว โอเค แล้วขึ้นมาชั้น2นะครับ เปิดประตูเข้าไปครับ นี่2ตัวแล้วข้างนอกอีกตัวหนึ่งฮะ โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ6ตัวแล้วก็มาห้องสุดท้ายนะครับ ก็จะมีคนนอนอยู่ กดคุยครับ แล้วก็ลงมาชั้นล่างเหมือนเดิมฮะ นี่ โอเค พอลงมาชั้นล่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เข้าประตูเดิมตรงนี้ฮะ นี่ แล้วก็กดคลิกตรงนี้ฮะ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ไปชั้นนี้ก็ต่อเลยครับ นี่ไปทางนี้ฮะ ไปตามทางเลยฮะ โอเค กดฟันครับ ตรงนี้ capture 1ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะ ถ้าเพื่อนๆมี capture 1ขึ้นมาด้วยก็โอเคครับ แต่ว่าอันนี้ของผมมัน bug นะครับ capture 2โอเค เราเข้ามาถึงก็ฆ่าไอ้พวกนี้ก่อนเลยครับ ซอมบี้แวมไพร์นะครับ อันนี้เป็นแวมไพร์ โอเค สู้ไป ถ้าใครมีอาวุธดีๆก็อาจจะตีแรงอาจจะจบเร็วกว่าหน่อยนะครับ โอเค มาทางนี้นะฮะ ปุ๊บ แล้วก็มีข้างบนนี้อันนึง โอเค ฟันนะ ฟันเข้าไปฮะ โครงกระดูก skeleton นะ โอเค นี่2ตัวฮะ ไอ้ quest ป้ายไม่ต้องไปกดรับนะ เดี๋ยวมันงงใหญ่ฮะ เอาแค่นี้ก่อน โอเค แล้วก็อ้อมมาทางนี้ก็ได้ครับ นี่ กดกระโดดแล้วก็คลิกซ้ายติดรัวๆครับ กด shift วิ่งอะไรเงี้ยครับ นี่ก็จะมีอีก2ตัวด้านนี้ฮะ โอเค ปุ๊บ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  มาทางนี้นะฮะ โอเค skeleton ครับ ต่อ โอเค skeleton ต่ออีกตัว ยาวไป ยาวไป 15 ตัวนะครับ เสร็จปุ๊บเราวิ่งกลับไปทางเดิมนะครับ ก็อันนี้เขาจะให้เราไป ตี monster อีก10ตัวนะ จะเป็น monster ที่อยู่ใต้ดินนะ โอเค มาทางนี้นะ นี่ประตูมันจะเปิดแล้ว เมื่อกี้ตอนแรกมันยังไม่เปิดก็ มาทางนี้เลย แล้วก็คุยกับคนนี้ฮะ นี่ แล้วก็ลงไปใต้ดินเลยฮะ ลงไปใต้ดิน มันอาจจะมึนๆหน่อยนะวันนี้ เมื่อคืนมันผมก็เล่นแล้วก็เวียนหัวก็เลยไปมาอัดคลิปตอนเช้าแล้วกัน มันเวียนหัวครับ โอเค แล้วก็ฟันไปฮะ จะลงมาใต้ดินฮะ โอเค ฟันไปเรื่อยๆฮะ ฟันไปเรื่อยๆ ก็ฆ่าซอมบี้ตรงนี้ให้หมดฮะ 10ตัวแค่นั้นแหละครับ undead undead นะ ไม่ใช่ซอมบี้ โอเค นี่ครับ นี่ครับ ก็สู้ต่อไป จะไป สู้ไป สู้ไป วิ่งไป วิ่งไป เข้าหลังครับ เข้าหลังครับ 3ตัวสุดท้ายครับ โบ๊ะ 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 โอเค ไปต่อได้ครับ ก็เดินวนไปเรื่อยๆครับ จะเจอทางขึ้นทางเดิมครับเนี่ย โอเค ขึ้นมาทางเดิมฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปคุยกับราชานะครับ นี่ ขึ้นมาทางซ้ายเลยฮะ กด E รัวๆฮะ โอเค checkpoint ตรงนี้ไว้ก่อน ก็อันนี้จะเป็น ตรงเปิดประตูนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะซูมมาไกลๆหน่อยจะได้ไม่มึนหัวนะครับ นี่ โอเค แล้วก็เดินไปทางนี้ตามทาง กดสวิตช์ตรงนี้ฮะ โอเค แล้วก็เดินถอยออกมา ถอยยาวๆถอยยาวครับ ถอยยาวครับ มาทางนี้ แล้วก็อันนี้ไปทางข้างหลังนะ โอเค ขึ้นบันไดมานะ ไม่ต้องตีนะ อันนี้ไม่ต้องไปตีอะไรนะเสียเวลา โอเคครับ ปุ๊บ ออกซ้ายนะ แล้วก็มาเก็บอันนี้ กดสวิตช์นะครับ แล้วก็ลงต่อไปตรงไปอีก โอเค เอาซูมภาพใหญ่ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆครับ อันนี้กางเขนอะไรเนี่ย หล่นก็เก็บไปด้วยครับ โอเค เสร็จปุ๊บประตูตรงนี้มันจะเปิดนะ ตอนแรกมันปิดอยู่ โอเค เราก็มาทางนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ โอเค ปุ๊บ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  โอเค โหลดปุ๊บ ออกไปทางนี้อีก โอเค ถ้าตกน้ำไม่เป็นไรนะ ตกน้ำออกเดินขวาอย่างเดียว มันจะมีบันไดตรงนี้ให้ขึ้นนะ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาข้างหลังด้วยนะครับ นี่ ไอ้พวกเหรียญเงินอะไรพวกนี้เราเก็บให้ครบ10เหรียญ แล้วก็มันมีดันเจียนพิเศษนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ โอเค แล้วก็กลับมาทางเดิมครับ ตรงนี้กดซื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดินถอยออกมาครับกลับไปทางเดิมฮะนี่เราจะไปฆ่าบอสกันนะฮะโอเค นี่ขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับก็จะลงไปชั้นใต้ดินนะฮะ โอเคโอเค เลือดเราเหลือน้อยไม่เป็นไรนะเลือดเหลือน้อยยิ่งดีฮะ อย่าเลือดเหลือเยอะมากไม่ดีฮะเดี๋ยวมันจะตายยากตายยากโอเคครับ โอเคครับสู้กับบอสเสร็จปุ๊บมันจะตูตรงนี้จะเปิดแล้วก็เก็บกุญแจไปครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆกลัวจะงงอะไรเงี้ยครับให้ monster มันตีเราตายแล้วเราจะกลับไปที่ตรงราชาเพราะเรา save ไปตรงเมื่อกี้นะครับนี่เห็นไหม กลับมาที่ตรงนี้แล้วเราก็ไปต่อได้เลยครับ โอเคครับอันนี้เราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ ไปทางนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางตรงน้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอหาประตูแป๊บนึง ลืมนะเดี๋ยว ทางนี้ก็ได้ นู่นครับ นี่เราออกมาทางนี้ นี่ใช่ไหมเราจะมีประตูตรงนี้เรากดเปิดประตูไปเลยนะ โอเค อันนี้มันจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีทางตันใช่ไหมจะงงมันจะไปไม่ได้นะเพื่อนๆเดินมาทางนี้ก่อนโอเค ทางน้ำมันจะให้เราเปิดสวิตช์นะครับนี่มาตามทางนี้ฮะ ไม่ต้องตีก็ได้นะครับเราแค่มากดสวิตช์อย่างเดียวปุ๊บโอเคกดเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวผมจะพาไปกดอันอื่นต่อถ้าตกน้ำไม่เป็นไรนะตกน้ำให้เดินไปข้างหลังสุดก่อนเลยนะ ข้างหลังสุดมันจะมีสวิตช์อยู่ใต้น้ำอะนี่ครับทางซ้ายครับจะมีทางเข้าอยู่นี่ โอเคกดสวิตช์แล้วเดี๋ยวกดอีกทีนึงครับเมื่อกี้ไปกด2ทีมันก็เลยขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็รอแท่นนี้ครับมันจะมีแท่นออกมาจากสวิตช์เนี่ยให้เราขึ้นมาจากทางนี้จะได้ไม่งงฮะ โอเคข้างหลังนี่มีอันนึง มันจะมามีประมาณ4สวิตช์ฮะโอเคกดปุ๊บลงไป เดี๋ยวมันมีสวิตช์ไหนอีกอันนึงนะเอาตรงนี้ฮะข้างหน้าเนี่ยฮะ เนี่ยรอตรงอน้ำเนี่ยรอให้อน้ำนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปตีสวิตช์นี่อีกอันนึงครับ มันจะได้ขึ้นไปได้ง่ายครับจะได้ไม่งง โอเค แบบวันนี้เล่นโคตรงงครับจริงๆก็มึนๆหัวหน่อย โอเคสับสวิตช์ลงแล้วเรียบร้อย น่าจะครบแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด2อัน3อัน4อันแล้วน่าจะครบแล้ว โอเคแต่ถ้าตรงนี้มันขึ้นยากใช่ไหมเราก็กลับมาขึ้นทางเดิมก็ได้ฮะ เดินตรงมาออกมาทางแม่น้ำอะไปตามทางนี้อะแล้วก็วิ่งได้เลย น่าจะเปิดหมดแล้วโอเค เรามาตามทางนี้เลยนะเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวขวาฮะนี่ไปตามทางแล้วก็เปิดประตูตรงนี้เลย ปุ๊บอันนี้จะเป็นให้เราตีหัวกะโหลกนะครับอ๋อเดี๋ยว ผมลืมรับ2 quest นะเดี๋ยวผมจะพาไปรับ quest ก่อนเดี๋ยว map ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีหนึ่งนะ โอเคเพราะว่าเดี๋ยว quest จะงงฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค กลับไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งลืมรับ quest นะมันจะมี quest 2อันด้วยที่เราจะต้องทำไปพร้อมกัน โอเคเมื่อกี้เรารู้วิธีการเข้าเปิดไอ้ gate ประตูแล้วใช่ไหม เราก็มาทำทางนี้นะนี่ ไอ้บันไดชั้น2ตรงเนี้ยมันจะให้เราไปรับ quest แล้วก็ไปตีตัว troll ตัวอะไรพวกนี้ครับนี่ คุยกับคนนี้ครับที่เป็นพ่อค้าเนี่ยนี่เจ้าของร้านแล้วก็คุยกับหนวดขาวครับเอ้ยไม่ใช่หนวดเหลือง <laughs> โอเคแล้วก็ไปคนนี้ต่อครับโอเค แล้วก็คนนี้คนหนึ่งฮะเขาจะให้เรากำจัด werewolf ก่อนนะเมื่อกี้ผมลืมมาฆ่า werewolf ไม่เป็นไรมันรับทีหลังได้ โอเคเนี่ยไฟ werewolf หมาป่ารอวันหอนนะโอเคเปิดประตูนี้ไปเจอแล้วก็ฟันรัวๆฮะ โอเคเห็นไหม ถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆอ่ะก่อนที่จะไปเปิดตรงไอ้ทางน้ำตรงเนี้ยที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเนี่ยทางที่เราจะไปตรงเนี้ยให้เรามาฆ่า werewolf ก่อนนะแล้วค่อยมาไปค่อยมาทำอันนี้ของผมก็ได้คือให้เราฆ่า werewolf ก่อนดีกว่ามันจะง่ายกว่า โอเค มันก็เหมือนกันเลยครับจริงๆมาทำทีหลังก็ได้แต่ว่าทำไปก่อนจะได้ไม่งงเพราะว่าเรารับ quest ไอ้ฆ่า troll ด้วยไง The Troll TROLL เนี่ยมันจะอยู่ในตัว troll มันจะอยู่ในตัวของอันนี้ด้วยไงครับนี่ข้ามแม่น้ำไป โอเคมาถึงแล้วมาต่อกันที่เดิมนะ โอเค ขึ้นสะพานมานะครับไม่มีอะไรไอ้พวกเหรียญพวกนี้เราเก็บไปครบ10อันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู dungeon ได้นะโอเค เสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ครับตัว troll มันจะอยู่ตรงนี้2ตัวนี่ฆ่าก่อนเลยอะ เคิร์ฟ troll ฟันนะฟันรัวๆฟันรัว2ตัวนะ2ตัวนะนี่ โอเค curse troll เสร็จเรียบร้อยไปต่อครับ โอเคถ้าเรารับ quest มาก่อนเราจะไม่ต้องย้อนหลังไปเมื่อกี้นะครับนี่พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคุยกับหัวกะโหลกนะนี่ หัวกะโหลกก็จะให้เราไปตีไอ้พวกหัวกะโหลกที่มันอยู่ตามจุดตรงนี้ครับมันจะลอยน้ำมันจะมีลอยน้ำมาสักคู่หนึ่งแล้วก็ ให้เราตีนะเนี่ยปุ๊บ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 ตีแล้วก็ อันนี้มาเก็บโล่นี้ด้วยก็ได้นะโล่นี้ดีนะโล่เพิ่มเลือด holy อะไรสักอย่างเนี่ยแหละโอเคแล้วก็รอหัวกะโหลกมาแล้วก็ ใส่โล่นี้ไปบวกพลังป้องกัน25นะโอเค ตีหัวกะโหลก อันนี้อันนึง ผมไม่ทันนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงตีประมาณ5อันนะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ด้านขวานี่อีกอันนึง เสร็จปุ๊บก็ลงไปใต้น้ำนะตรงเนี้ยตรงไอ้ที่น้ำเยอะๆเนี่ย โอเคลงไปนะ แล้วก็ขึ้นมารอตรงนี้ฮะเนี่ยหัวกะโหลกโผล่มาแล้วฟัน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 เรียบร้อยครับผ่าน เสร็จปุ๊บเรากลับไปที่หัวกะโหลกอันเดิมนะครับอันที่อยู่บนแท่นตรงนั้นน่ะ นี่ โอเคผมจะซูมมาไกลหน่อยจะได้ไม่เวียนหัวกันนะ โอเคคุยหัวกะโหลกแล้วก็ลงไปตามทางนะ นี่ กดด้านขวาไว้ฮะโอเคคุยกับสวิตช์ตัวนี้นะนี่ คุยเสร็จปุ๊บก็จะเจอ monster เนี้ย สู้ไปฮะ King of the Abyss ราชาใต้น้ำใต้หุบเหวโอเค เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นทางนี้ไปครับก็เกือบตายนะครับ โอเค เราก็รอตอนนี้ไม่มีอะไรครับก็รอเฉยๆรอขึ้นมาถึงจุดสุดยอดครับ เต้นรอนะครับ นี่ครับเก็บกุญแจนี่ฮะแล้วก็รอลงมันจะมีทางลงเราไม่ต้องลงไปถึงข้างล่างสุดนะ ข้างล่างสุดมันจะช้าเนี่ยพอเราลงมาถึงชั้นล่างใต้ดินตรงเนี้ยเนี่ย เราโดดออกไปเลยโอเคแล้วเราก็กลับไปทางเดิมฮะ หรือจริงๆถ้าเพื่อนๆมีเลือดน้อยๆเนี่ยเรากดให้มันตายเลยก็ได้นะเนี่ยให้มันตีเราจนตายเลยก็ได้ ให้กลับไปที่แถวๆเดิมฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค กลับมาที่ราชาแล้วนะโอเคได้อย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยจะกลับมาจุด save ที่ตรงนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บโอเค quest เมื่อกี้เราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ ออกไปทางเดิมนะนี่มาตามทางนี้ โอเคแล้วเรา ลงน้ำไปก็ได้ครับนี่ลงน้ำแล้วขึ้นมาตรงนี้ฮะ ออกมาจากปราสาทแล้วก็มาทางนี้ฮะเนี่ย มันจะมีตรงนี้จำได้ไหมที่ป้าย2อันเนี่ยเราไม่ต้องไปรับมันนะนี่เรามาขับมาคุยอันนี้ฮะนี่ เสร็จแล้วก็ไปอันนี้ต่อฮะ The Dark Forest โอเค เสร็จปุ๊บใช่ครับเขาจะให้เราหาไอ้พวกตำแหน่งไอ้เนี่ยสีแดงๆนะครับ10อัน ตีไล่ตีอันนี้ก่อนก็ได้10อันนะ ตีไปเรื่อยๆฮะ2อันแล้ว ลองดูมันมีหลายจุดนะจริงๆมันมีมากกว่า11อันแหละแต่เราลองตีไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีให้ตีเยอะฮะ ตีตามขอบก็ได้ตามมุมล่างมุมบนเนี้ย มันมีประมาณ10อันไม่ยากครับ มันมีเยอะในแมปนี้มันมีเยอะแต่ว่าเราก็ตีไปเรื่อยๆฮะ เห็นค่อนข้างชัดครับง่ายๆฮะนี่ลงมาตามทางนี้ก็ได้ พอขึ้นครบ10อันมันก็จะขึ้น Quest Complete มานะฮะ โอเค แต่ปุ๊บมีซ้ายอีกอันหนึ่งโอเค แล้วก็นู่นอันสุดท้ายหรือเปล่า โอเคครบแล้ว10อันนะครับแล้วก็เดินตามทางมานี่นะครับ คือเราลงมาใต้ดินล่างๆสุดๆใช่ไหมมันจะมี ทางไปตรงนี้ครับแล้วก็เดินตรงไปอย่างเดียวครับตรงนี้มันจะดูจำง่ายครับโอเคเรามาถึงบ้านตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็เข้าไปในบ้านครับ แล้วก็กดคุยนะปุ๊บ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 ไม่มีอะไรคุยเสร็จปุ๊บแล้วก็มาคุยกับตรงดอกไม้เนี่ยครับเนี่ย โอเคลงมาเสร็จปุ๊บเปิดประตูฮะแล้วก็สู้กับคนนี้เลย กดคุยด้วยครับคุยด้วยแล้วก็สู้ไปด้วยเขาฆ่าทิ้งนะ เนี่ยครับมันจะขึ้นชื่อ quest The Quit The Witch อะไรเนี่ยเห็นไหมก็ตายแล้วหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ออก หาทางออกฮะ ไอ้แบบนี้จะใช้ respawn ไม่ได้นะครับถ้า respawn เราจะกลับไปจุดแรกเลยนะมันจะแบบช้ามากครับต้องกลับมาเดินทางใหม่อะไรเงี้ย โอเคขึ้นมาจุดโอเคออกมาทางขวานะครับ นี่ขึ้นสะพานมาออกไปนู่นนะ ตรงนี้เนี่ยแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมืดๆมัวๆเล่นแล้วว่าเหมือนหัวดีฮะ เดี๋ยวผมขอหาทางออกแป๊บนึงนะ นี่เนี่ย ตกมาใต้น้ำแล้วมีปัญหาตลอดครับนี่เห็นไหม โอเคได้แล้ว เสร็จปุ๊บเรากลับไปตรงจุดเดิมนะครับอันนี้จะเป็นจุดแรกตรง จริงๆถ้าตายกลับได้จะดีกว่านะแต่ว่าถ้าไม่ตายก็ เราก็หาทางออกไปฮะ ก็คือย้อนกลับไปทางเดิมครับ ย้อนไปทางข้างบนนะครับเพื่อไปกลับไปที่จุดเริ่มต้นของตัวแบบนี้ฮะ อาจจะหลงหน่อยฮะ โอเคโอเคมา ได้แล้ว น่าจะไม่ผิดแล้วทางนี้แหละ พยายามขึ้นที่สูงมาเรื่อยๆฮะนั่นไงเจอแล้วทางออกนี่ครับ คือมาถึงทางออกเสร็จปุ๊บเราก็ มาเก็บกุญแจตรงนี้นะฮะ นี่เก็บกุญแจเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาราชานะนี่ ทางลัดฮะทางลัดขึ้นตรงนี้ฮะ นี่ฮะ <laughs> ไม่ต้องไปเดินอ้อมนะนี่ กระโดดอ้อมไปเลยฮะ เรามาหาราชาครับก็จะเป็น quest capture 2ก็น่าจะเสร็จอันนี้แล้วครับจะมีทั้งหมด3 capture นะ โอเค นี่ครับ Holy Portal เสร็จปุ๊บเราคุยกับประตูแล้วก็วาร์ปมานี่เลยฮะโอเคเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องตีพวกนี้ก็ได้ฮะ กดข้ามไปเลยเสียเวลาฮะ โอเคครับเรามาต่อกัน Capture 3ครับเมื่อกี้มันค้างเราเลยมาต่อใหม่นะครับโอเค เรามาเริ่มใหม่กันเลยครับโอเคเราก็ ฆ่าพวกนี้ให้หมดครับ โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็มาลุยอะไรนะครับนี่ตามทางนี้ฮะ เรียบร้อยฮะคุยประตูครับเสร็จปุ๊บเราก็ไปทางนี้ต่อนะฮะประตูนี่ครับนี่ออกซ้ายนะ ออกซ้ายลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้ไม่ต้องสู้นะครับนี่เดินออกไปทางนี้ แล้วก็ประตูนี้ครับเปิดซ้ายไปครับไปตีกับนักรบไร้หัวนะ เพื่อเอากุญแจนะนี่มันจะเป็นกุญแจโอเคกุญแจ dungeon นะโอเคเสร็จปุ๊บ แล้วก็ คุยอันนี้ด้วยครับคุยแล้วก็ ฟันไปด้วยฮะโอเคแล้วก็จะลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะหายไปนะเมื่อกี้มันแหลกนะผมมันค้างแหละผมก็เลยมาเล่นใหม่โอเค จะเป็น capture 3นะครับโอเค รอสักครู่นะครับพอเสร็จปุ๊บ เราลงมาตามทางน้ำเลยครับลงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้าย ถ้าติดตัวมัมมี่ก็สู้ไปเลยนะครับเราจะไปห้องตรงมุมสุดนะครับนี่ตรงใต้น้ำเดินมาข้างล่างครับมันจะหันขวานิดนึงหันซ้ายนิดนึงแล้วก็ฟันซอมบี้กันครับไม่ต้องฟันก็ได้ครับแล้วก็เปิดสวิตช์ เสร็จปุ๊บออกไปทางเดิมมาเลี้ยวซ้ายนะนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมาตีตัวแดงๆนะฮะ ซาวลอนนะเอาไม่ใช่ครับ Death Knight Death Knight โอเคเสร็จปุ๊บเราก็หาทางขึ้นกลับไปทางเดิมนะนี่ ชุบโอเค ขึ้นพอดีฮะ มันจะให้เก็บ Demon Door ก็คือไอตัว อันเนี้ย3อันนะครับเพื่อทำการปลดตัว map อัถัดไปนะครับ โอเคครับเราขึ้นมาทางเดิมฮะไม่มีอะไรฮะขึ้นมาตามทางกลับไปทางเดิมเลย กลับไปห้องโถงใหญ่นะโอเคเดี๋ยว นี่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปประตูอีกบานหนึ่งนะโอเค ปุ๊บออกขวาออกซ้าย ไม่ต้องตีก็ได้ฮะ ตีก็ได้ครับถ้ามันเดินไม่ได้ก็ตี โอเคออกขวาออกซ้ายลงไปฮะลงไปข้างล่างฮะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ อ๋อลงพอข้างล่างสุดปุ๊บมันเห็นไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวหัวขาดเนี่ยสู้ไปเลยฮะ โอเคตัวนี้มันไม่ drop กุญแจนะแต่ว่าเราจะต้องไปเปิดสวิตช์ข้างในฮะปุ่มเปิดปุ๊บเดินกลับหลังไปนะครับแล้วก็ประตูด้านขวานะครับนี่ กดชั้นหนังสือนะครับมันจะเป็นประตูห้องลับครับโอเคแล้วก็ลงไปข้างล่างเรื่อยๆลงไปข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคก็สู้ครับปุ๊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 บตายฮะตายฮะโอเคครับเราพากเสียงเอฟเฟกต์เองครับตัวเกมมันไม่มีเสียงอะโอเค ไปครับขึ้นไปครับขึ้นไปทางเดิมฮะขึ้นไปทางเดิมฮะ โอเคโอเคขึ้นมาทางนี้ฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มาเรื่อยๆฮะโอเคออกมาตามทางห้องใหญ่แล้วครับก็อันนี้จะเป็น คุกใต้ดินนะโอเคมาข้างล่างต่อเลย ไปเลย the person นะ โอเค มาอันนี้เป็นห้องทางนี้ฮะห้องลับตรงนี้ฮะเปิดเข้าไปเลยฮะแล้วก็สู้เลยฮะไม่มีอะไรฮะตอนนี้ โอ่งเรียบร้อยฮะ โอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาทางเดิมนะฮะนี่ โอเคครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา อันนี้จะเป็นกุญแจครับเห็นว่าม่วงๆลอยอยู่นะโอเคเก็บปุ๊บแล้วก็ คุยกับประตูนี่เลยฮะ โอเคแล้วก็เข้าไปฮะไม่ต้องตีฮะขึ้นไปรอแท่นี้แล้วก็กดป้องกันไว้โอเคมาปุ๊บ แล้วก็มันจะมีประตูเข้าประตูซ้ายนะนี่ประตูนี้ฮะ เดินตรงไปฮะตรงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสู้ฮะ นี่ครับสู้กับไอ้ตัวนี้พอฮะ เฮดไนฮะ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ โอ้โหเกือบตายเกือบตายหนีกันฮะเอาเข้ามาตีกับสมุดเนี่ยฮะ แล้วก็รอ monster โผล่มาอีก3ตัว โอเคครับ quest ก็จะผ่านแล้วเราก็ออกไปทางเดิมครับวิ่งให้ทันนะ โอเคขึ้นมาแท่นนี้แล้วก็ไปเลยฮะ กดบล็อกไว้บล็อกไว้ฮะ โอเค เสร็จปุ๊บก็ประตูอันนี้จะเป็นบอสสุดท้ายนะครับเป็นท่านแดคิวล่านะครับโอเคปุ๊บ เขาแดคิวล่านะครับ โอเคมาครับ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 โอเคเขาแดคิวล่าดองไปแล้วครับ มาโอเคมาชั้นบนสุดครับ Final Battle ครับโอ้โหมากันชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ เราก็ฆ่าให้หมดครับไม่มีอะไรครับฆ่าไปฆ่าไป สู้ไปสู้ไปครับสู้ไปสู้ไป ถ้าเกม bug เพื่อนๆ chapter ไหนก็สามารถกดออกเกมแล้วเข้าใหม่ได้นะครับ แล้วก็เลือก chapter ที่จะเล่นได้เลยนะ เพราะบางทีผมชอบ bug นะครับ ตัวด่านเนี้ย ไม่รู้จะลงไปจะสู้บอสไหวไหมเนี่ย โอเค นี่ครับ เป็น Dracula ร่าง2นะ โอ้โห ตาย โอเค ตายแล้วเพิ่มเลือดครับ โอเค อย่างงี้ก็ฟันรัวๆ ไม่ต้องกลัว เขา Dracula ร่าง2ครับ กลายร่างเป็นแวมไพร์ฮะ โอเค ทั่วเดียวครับ เรียบร้อย ตายฮะ เราก็จะกลับมาที่ราชานะครับ แล้วก็คุย นี่ครับ จริงๆ ตัว quest มันจะเสร็จทั้งหมด เป็น 46/46 แล้ว หรือมันจะขึ้น 23/23 นะครับ โอเคครับ quest วันนี้ก็น่าจบประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ตัว map มันอาจจะ bug บ้าง ก็สามารถมาเลือก chapter ที่จะเล่นได้แบบ chapter 1 chapter 2 chapter 3 ก็ได้ครับ มาแก้เวลาแต่ละ map ได้ครับ โอเคครับ ก่อนจะไปก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ช่อง Topstory นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ